โอ้โห ไปถึงตรงนู้นเลย
อะไรไม่รู้สีใสๆ
อันดับแรก นี่ไงนี่ไงแมงกะพรุนอยู่ตรงนี้ค่ะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
แม่ปุ๋ยดูหอยที่ยิ้มเจอมันมีแต่ทรายอาด
นี่
หนูยิ้มหนูแย้มเล่นทรายอยู่ล่ะคะ
ย้ำ
เจอหอยที่ยิ้มเจอในทราย
เจอจากที่ไหนคะเนี่ย สวยมาก
ในบ่อ
ตอนนี้หนูแย้มอยู่ที่โรงแรมนะคะ หัวหินนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มกำลังจะมา เล่นน้ำแต่แวะเล่นทรายสักก่อนนะคะ
แต่ยังไม่อยาก
ซึ่งตรงนี้ไงสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ และมีทะเล เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้ม เดิน เรียบข้างทะเลไปตรงนี้นะคะ ตอนนี้น้ำมันขึ้น
นี่เขาบอกขุดทรายได้เยอะเหรอ นะเดี๋ยวยิ้มเอานี่อ่ะ
โอ้โห อันนี้คือของเล่นดำน้ำเราไม่ใช่เหรอคะ
Yes!
โอ้โห หนูแย้ม ทรายขุด
แต่มันหายาก
ตอนแรกใช้มือเหรอคะ ขุดยากเหรอคะ
แต่มันหายากนะกว่าตอนแรกยังหากิ่งไม้
ไม่ใช่ค่ะเจอแบบ
หายากมากกิ่งไม้อะค่ะ
อ๋อ ใช้กิ่งไม้มาขุดเหรอคะ
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
โอ้โหขนมเค้กหน้าเลยนะ หน้าหวาน
เป็นแบบน้ำตาลไอซิ่งปั้นมา
เฮ้ยหนูยิ้มเสียบหนูยิ้มเสียบค่ะ โอ้โห ลมไปสละ
ดูนุ่มนะ
อ๋อนี่ทรายหยาบ
เนี่ยดูที่หนูยิ้ม
สังเกตได้จากเห็นไหมคะ ทรายมันจะหยาบ มันจะเป็นเม็ดๆ
หนูยิ้มตักใส่จานมาหน่อย
พอลงมาข้างล่างปุ๊บ เนี่ย เป็นทรายละเอียดค่ะ โอ้ง่าย ขูดง่ายมากค่ะบอม มีทรายสองแบบเลยอ่ะ
ไม่ชอบ
มีทรายสองแบบเลย
นี่มันมีเงาด้วยหนูแย้มดูดิ
หนูยิ้มเจอไหม
แล้วมันเป็นเงา
ว้า ว หนูยิ้มเจอหอยอีกแล้ว
แม่ปุยจะหอยเล็กแค่นี้
เจอหอยเล็กอีกเหรอ
หอยนี่ฝาแฝดกันเลยนะ
หนูแย้มดูภูเขา
เล็กมาก เล็กมากเลย หนูยิ้มหนูแย้ม พ่อบอมกำลังทำเกมให้ หนูยิ้มหนูแย้มเล่นนะ
ให้ทายจะหยิบอันไหนและเป็นตัวอะไร สีอะไร
ยิ้มคิดว่าเป็นปลาโลมาสีอะไรคะ
สีแดงเหรอฮะ
Yes! สีแดงเอายีเดี๋ยวทีละคนทีละคน
ปลาโลมาสีแดงเดี๋ยวก่อนทีละคน ปลาโลมาสีแดง
ใช่ไหม
มาน้ำสีเหลืองอ่ะหนูแย้มอะไร
ไม่ใช่
อันนี้เอ็มคิดว่ามาน้ำ
สีก็ไม่ถูกแล้วก็
อันนี้
รูปทรงก็ไม่ใช่
สีฟ้า
มาน้ำสีฟ้า
อุ้ย
โอ้ยสีฟ้าถูกนะ
ไม่ใช่ แล้วยิ้ม
แต่รูปไม่ใช่
เดี๋ยวทีละคน
หนูยิ้มก่อน หนูยิ้มก่อน
อันนี้น่าจะมาน้ำสี เขียวมั้ง
มาน้ำสีเขียว
มาน้ำสีเขียว ใช่หรือเปล่า
มาน้ำหรือเปล่า สีเขียวหรือเปล่า
ดึงไม่ได้
ถูกอย่างใดอย่างหนึ่งให้เลยนะ
มาน้ำสีแดงเหรอคะ
อุ้ย
อันนี้มา
อุ้ยสีเขียวจริง แต่ไม่ใช่มาน้ำ
มาน้ำสีแดงหรือเปล่ามาน้ำสีแดงหรือเปล่า
เย้
ว้า
อะไรยิ้ม
วไม่ถูกหมดเลยมาน้ำสีแดง แล้วก็
วันแดง
วานแดง
นี่
หนึ่ง
วานสีแดงถูกไหม
เย
ถูกทั้งสีแดงแล้วก็
้
และส่วนอันนี้คือ
ถูกทั้งตัวปะ วานด้วยหนูแย้มอะไรเอ่ย ตรงนี้ตรงนี้
มาน้ำสีน้ำเงิน
เย
ถูกต้องถูก้ทั้งสีแล้วก็ถูกทั้งมาน้ำสุด
เออ
ยังได้มาน้ำสองตัวเลยอะ
ยอดเลย สุดยอดเลยป้าเดี๋ยวจะพาไปเดิน
แม่ปุ๋ย
เรียบข้างทะเลค่ะ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มเดินสำรวจริมทะเลนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมันจะมีหาดทรายตรงนู้นนะคะแล้วก็
แม่ปุ๋ยมันเหมือนเป็นตัวอะไรไม่รู้สีใสๆงูใส่ปิงเลย
ไปถึงตรงนู้นเลย อันดับแรก โอ้มันดิ้นด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้ยยิ้มแย้มมันดิ้นนะ
มันใช่ลูกแมงกะพรุนหรือเปล่า
นี่ค่ะมันดิ้นมันดิ้นนะมันดิ้น
มาอีกแล้ว มันโดนซัดมา
มันดิ้นนะ
ป้าไข่แมงกะพรุนเต็มชายหาดเลย
มันดิ้นดิบดิบดิบ
เป็นเหมือนเศษแก้วหรือเปล่าที่ไหนเป็น
ใช่ใช่ตอนแรกก็ปุ๋ยก็คิดว่าเศษแก้วเนี่ยเต็มไปหมดเลย
แต่มันน่าจะว่ายน้ำ
เนี่ยนี่ไงนี่ไงแมงกะพรุนอยู่ตรงนี้ค่ะ
มันนิ่มๆไหมคะ
เนี่ยแมงกะพรุน
มันแข็งอ่ะ
พ่อบอม เนี่ยแมงกะพรุนของจริง
ตายแล้ว
แย้ม มันตายแล้วใช่ไหมคะ แมงกะพรุนตรงนี้อย่าไปใกล้นะเด็กๆออกให้ไกลนะแม่ปุ๋ยอยู่ไกลมากแม่ปุ๋ยยื่นกล้องไปเฉยๆนะคะ
โอเค
แต่ตัวนี้มันน่าจะตายแล้วปะเราเดินสำรวจขึ้นต่อเมื่อกี้หนูแย้ม
แม่ปุ๋ยหนู
กับหนูยิ้มขึ้นข้างหลังเนาะ นี่ไงเจ้าปลาหอย
เจอลูกแมงกะพรุนด้วยมันคล้ายกับตัวแมงกะพรุนตัวใหญ่แต่มันตัวเล็กกว่า
อยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ตรงนู้นเลย
ปะ
ใช่เป็นลูกตัวเล็ก
ปะ
ตัวเล็กมันน่า
ตรงนี้เห็นไหมมีเปลือกหอยด้วย
ยิ้มขอไม้หน่อย
เปลือกหอยอันนี้เป็นยาวๆ เราไม่เก็บกลับบ้านนะคะตรงเนี้ย ใช่หมดเลยค่ะ ใช่หมดเลย
อย่างนั้นดูสิ
เดินต่อ
กางแขน
โอ้หนูแย้ม
อยู่ให้ใจเล็ก
หนูแย้มแม่ปุ๋ยเห็นไอเดียหนูแย้มขอหนูยิ้มขอยืมตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วดูนะถอยนะ เดี๋ยวนะมันจะรับทับ นี่หายไปแล้วเส้นที่แม่ปุ๋ยวาด เพราะว่าโดนน้ำ ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าน้ำถึงหรือเปล่าขึ้นถึงหรือเปล่าว้าว หายไปครึ่งนึงเลย
โอ้โหดูยิ้ม หนูยิ้มทำสัญลักษณ์กลัวหลงทาง
โอ้โห กลัวหลงทางทำสัญลักษณ์
แต่สุดท้าย น้ำทะเลเอ้ยยังซัดไม่ถึง
ถึงไหม
เออไม่ถึง
ยังไม่ถึง มีตรงไหนถึงบ้าง เย้ ตรงนี้เลยหายไปแล้ว เป็นเส้นเลย
ต้องสอน
เป็นเส้นเลย
แต่ยิ้มจะหลง ขอช่วยขอทำ
เจอไหมไหนอู้ อันนี้หอยแปลกๆเนาะ
มีตัว
จะมีตัวอยู่ ไหนคะแมงกะพรุนนะคะยังไม่เจอเลย เจอแต่กิ่งไม้
ยิ้มเหมือนมันอยู่ไกลอยู่นะ
ล่ะคะ
หรือว่ามันเดิน
เป็นแมงกะพรุนตัวเล็ก
ซัดกลับไปนี้
ก็อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า โหทำสัญลักษณ์ เป็นเส้นยาวๆเลย
แม่ทุกคนตามยิ้มมาได้